เคสนี้ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะคะลองจินตนาการดูก่อนสมมุติว่า เรากลับไปถึงบ้านแล้วไปเจอเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันตั้งวงเหล้าด้วยกันนะเพื่อนสนิทนี่แหละ
อ่า
นอนแก้ผ้าอยู่ในห้องเมีย
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วเมียอยู่เปล่า
เมียไม่อยู่แต่เราจะรู้สึกยังไงคือเคสนี้มันเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะตัวที่เป็นสามีอ่ะเขาออกไปซื้อของ
อ่า อืม
กลับมาถึงก็เจอเพื่อนที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยไปนอนแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ในห้องเมียแบบนี้ค่ะ กระทืบเลยนะคะ ทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อยเอามีดฟัน
ไม่ อุ้ย
เพื่อนตายค่ะ
ตายเลยเหรอ
ตายเลยค่ะคือช้ำในอยู่ประมาณ สามสี่ วันอะเพิ่งล่าสุดเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งครอบครัวคนตายเขาบอกว่า เขาเขากังขา
อืม
ว่าการทำร้ายขนาดนี้มันเจตนาตั้งใจทำร้ายร่างกายหรือเปล่าและเป็นเพื่อนกันมานานอ่ะไม่รู้หรอว่าเพื่อนเป็นคนยังไง
เออ
อ่ะเรื่องราวเป็นยังไง ให้คุณผู้ชมลองดูคลิปตอนที่แม่คนตายอ่ะมาเจอลูกโดนแบบทำร้ายร่างกาย
ต่อไปนี้บ่ต้องให้มาคุมนี่เลยเด้อข่อยสิบอก เฮียข่อยก็สิบ่ให้เขา
อ่าใช่แล้วบอกเก่า
นิสัย
เลือด ดังเลือดบาดไหลออกบ่เข้า
ตายแล้วก็แล้วตัว
เอา เอามาพี่ เจ้าเจ้ายกขาใส่ข่อยแน่ผลไว้นั่งผล เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวไอ้บอกเจ้าซอยแหน่กูจะเอาเงินให้ดอกกระบอกซอยไปแก
ไปโหลดไปเรียกเรียก
อันนี้คือแม่ของคนตายซึ่งณตอนนั้นยังเป็นคนเจ็บอยู่นะคะพอเขามาเจอลูกอยู่ในสภาพนี้อ่ะคือเขาก็บอกทางฝั่งบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่าช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยพี่อุ๋ยเชื่อไหมไม่มีใครพาไปส่งโรงพยาบาลเลย
ครับ อืม เอา
แม่ก็เลยต้องลากตัวลูกชายอ่ะลากไปอย่างเงี้ยเพื่อไปขึ้นรถเหมือนแบบรถ
อุ้ย
พ่วงข้างอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลเองอะค่ะ
เพราะถ้าไปเร็วก็อาจจะไม่ตายก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านขวาวหรดีที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดกลางดึก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ แม่วัยแม่คุณเอ่อคุณแม่เนี่ยต้องมาลากลูกชายวัย สี่สิบสี่ ปี
กูว่าเขาขางกูว่าเขาขางมันแม่
ลากออกไปเพื่อจะพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะลูกชายเนี่ยชื่อชัย คนก่อเหตุที่ว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะชื่อโอ๊ตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โอ๊ตเนี่ยกลับบ้านมาเห็นชัยนอนแก้ผ้าอยู่ในห้องเมียของโอ๊ตก็เลยหึง บอกว่าชัยจะเข้ามาข่มขืนเมียเขาถึงในห้องแล้วก็บันดาลโทสะแล้วก็ก่อเหตุทั้งต่อยทั้งเตะทั้งเอามีดฟัน แม่เนี่ยพยายามขอให้ญาติของโอ๊ตเนี่ยพานายชัยไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่มีใครยอมพาไปก็สุดท้ายแม่ก็ต้องลากไปอย่างเงี้ยพี่อุ๋ย
เจ้ามาหยัง
ลากไปลากไปเพื่อไปขึ้นรถแล้วพาไปให้รถพยาบาลมารับ นายชัยนอนรักษาตัวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะแล้วเมื่อวานนี้เสียชีวิตค่ะเพราะว่ามีแผลถูกฟันด้วยของมีคมและทุบด้วยของแข็งจนอวัยวะภายในเนี่ยบอบช้ำอย่างหนัก แม่นายชัยเล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุสองทุ่ม ลูกชายเนี่ยกลับจากรับจ้างตัดหญ้าพอถึงบ้านปุ๊บโอ๊ตอ่ะคนก่อเหตุอ่ะ ก็มาชวนบอกเอ้ยพี่ชัยไปแวะวงเหล้าดื่มกันสักกรึบสิ
อืม
ก็ไปพอดื่มจนเมาลูกชายก็เข้าลูกชายเข้าไปนอนห้องนอนเมียในโอ๊ตจริงๆนะแต่ด้วยความเมาอ่ะเข้าใจว่านั่นคือบ้านตัวเอง
อืม
ส่วนใหญ่คนเมาเวลาเมามันก็จะร้อนไงเขาบอกลูกเขาก็ถอดเสื้อ แล้วก็เนี่ยเข้าไปนอนในห้องเพราะคิดว่าเป็นบ้านตัวเอง นอนพังภาพหมดสภาพ แล้วตอนนั้นเนี่ยโอ๊ตออกไปซื้อของที่ร้านค้าพอกลับมาอีกทีเนี่ยพอเห็นชายนอนแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ห้องเมียก็เลยหึงหวงแล้วก็ทำร้ายลูกชายจนกระอักเลือด แม่ยืนยันว่าลูกแม่เป็นคนซื่อไม่เคยมีเรื่องมีราวรับจ้างทั่วไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ ไม่เชื่อว่าลูกจะไปก่อเหตุ จะเข้าไปข่มขืนเมียเพื่อน ทีมข่าวได้คุยกับนายสวัสดนะคะพ่อของนายชัยพ่อผู้ตายนี่แหละ พ่อบอกว่าเหตุการณ์อ่ะมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นน่ะ เรื่องที่บอกว่าลูกพ่อแก้ผ้าจะเข้าไปข่มขืนเมียเขาอ่ะก็เป็นคำกล่าวอ้างของโอ๊ตที่เป็นคนก่อเหตุเพราะลูกพ่อก็พูดอะไรไม่ได้แล้ว ตอนที่เห็นพาลูกชายส่งโรงพยาบาลอ่ะลูกพ่อก็ไม่ได้แก้ผ้าล่อนจ้อนนะก็แค่ถอดเสื้อแล้วกางเกงก็ยังใส่อยู่
มีอะไรก็กิน
คือไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นเพื่อนกันมานานอ่ะจะทำกันขนาดนี้
ไม่อยากเชื่อครับ
ส่วนตัวพ่อก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าลูกพ่อจะเข้าไปข่มขืนเมียเพื่อนอย่างที่ถูกกล่าวหาและดูจากบาดแผลของลูกพ่อแล้วเนี่ยมันเป็นบาดแผลฉกรรจ์มากดูทรงเหมือนเจตนาทำร้ายร่างกายด้วยเหตุอื่นมากกว่า
เอาคนเจ็บมานี่
พ่ออยากให้มีการสอบสวนอย่างละเอียดพิสูจน์หาต้นเหตุให้ชัดเจนพ่ออยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูก
ไม่คิดว่าคนสนิทกัน ผมไม่อยากเชื่อเลยครับแต่ว่าปกติแล้วตอนผมไป เอาคนเจ็บมานี่ก็เห็นแค่ถอดเสื้อผ้าก็ยังมีอยู่
อืมครับ
แต่ผมไม่คิดว่าคนสนิทกัน เคยกินเช้ากินค่ำด้วยกันมีอะไรก็กินด้วยกันมาตลอด
ครับ
แต่มาทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้ผมไม่อยากเชื่อครับ
ตำรวจเนี่ยเบื้องต้นก็คือจับนายโอ๊ตไว้แล้วนะคะแล้วก็นำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ไม่อยากเชื่อเลยครับ แต่ว่าปกติแล้วตอน
เห็นภาพจั่งใดเกาะโอ๊ต
ให้ ถึงแก่ความตาย ซึ่งการทำคดีตำรวจบอกว่าจะทำอย่างรัดกุมตามหลักฐานและจากการสอบปากคำทุกฝ่ายถ้ามีฝ่ายไหนติดใจสงสัยก็สามารถนำพยานหลักฐานมาแสดงก็ยินดีที่จะสอบสวนใหม่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาแต่เบื้องต้นนะตอนนี้ข้อหาก็คือ
เห็นภาพจั่งใดเกาะโอ๊ต ภาพจั่งใดเกาะโอ๊ต
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
อืม
คือเรื่องนี้เอาจริงๆก็พิสูจน์ไม่ยากใช่ไหมพี่อุ๋ยก็ต้องถามดูว่าเมียของโอ๊ตอะ อยู่บ้านไหมแล้วจะถูกแบบจะถูกข่มขืนจริงหรือเปล่าแบบเขาเข้าไปจู่โจมแบบพยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายไหม
ก็ต้องมาสอบปากคำอย่างละเอียดอ่ะใช่ไหมอยู่กี่คนมีพยานในที่เกิดเหตุยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม
อ่าเพราะว่าผู้ตายก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วอ่ะนะฮะ
ต้อง